วิถีอีสานบ้านเฮาครับผมเป็นมาตลาดแต่เช้าครับผม ร้านผักบางดอนครับเนี่ย โอ้โหนี่บางดอนนะ
ครับ
โอ้ขายอะไรบ้างครับผม
ขายผักสิครับ
มีทุกอย่างเนาะ
มีทุกอย่างครับ
ครับผมนี่แหละครับผัก
ครับ
ขาประจำ
ไลฟ์สดเลยเหรอเนี่ย
มันมีลูกค้าพิเศษมากครับ ต้องคัดเนื้อแบบพิเศษจังหน่อยผมมาเจอกับแม่นุ่งครับผมครับผม
สวัสดีจ้า วันนี้มาซื้อเนื้อไปให้ FC เขาเจ้าสั่งกินเลี้ยงมาเนี่ย
แม่น คนบอกเน้นๆเลยนะคุณแม่มือนี่เน้นๆเลยว่าซั่น
จ้า
เนื้องามเลยครับผม งามงามงาม สวย ครับผม สีสันสวยงามมาก
ต้ม4 โลต้มสี่
อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ร้านเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อย่าลืมมันเนื้อแอฟริกาเด้อคุณสั่งไว้
เอาไปแล้วได้แล้วได้แล้ว
ผม ตั้งพระเขาไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับผมเพิ่ง รถติดมาถึงครับผมซอยจุอะไรครับผม ผลมาแล้วเรียบร้อยแล้วยายนง
จ้า เหลือเมนูสุดท้าย
มันอย่างเน่าเนาะเมนู
หางวัวจ้า
ซุปหางวัว
จ้า
ครับผม
ซุปเหล้า
ว้าว ซุปลาบเนาะ
จ้า
ซุปอีสาน
ซุปอีสานซุปอีสาน
แซ่บๆเนาะ
จัดเต็มเลยแล้วว่ะ เรียบร้อยไปพร้อมเสิร์ฟจ้า
เอาล่ะครับผม มื้อนี้โอ้โหชุดใหญ่ครับผมมื้อนี้ครับผม เป็นไงวันนี้ขอลง YouTube นะ
ครับผม
โอ้โหหนักๆเลยนะวันนี้ครับผม วันนี้จัดชุดใหญ่ครับผม แซ่บๆครับผม รอตั้งแต่บ่ายโมงนู่น <laughs> นึกว่าจะมาบ่ายโมงไอ้แล้วก็เตรียมของกันนี่ นั่งเลยครับผม นี่สายจูของแท้
เอาไปเลยไป
อีสาน
อันนี้ ซุปอีสานครับผม ซุปหางวัวแบบอีสานบ้านเฮาครับผม เอาวางเลยครับผม วันนี้กับข้าวเยอะมากเลย
ชอบเลยซุปหวานซุปหาง นี่ นี่น้องน้องน้อง นี่ อยู่ตรงนี้มีถ้วยหนึ่ง ไปดิ
น้องวัว
ไม่เหนียวเนาะ
เป็นไงกินได้ไหมครับ มื้อนี้อาจจะเป็น ภาษากลางกันหน่อยครับผมเพราะมีแต่คนภาคกลางมันมื้อนี้มากินอาหารแบบอีสานบ้านเฮาครับผม แซ่บๆครับผม
ของชอบเลย
ต่างใต้มากินอาหารอีสานเลย
ปักใต้
บอกเลยเนื้อย่างทีเด็ด
อืม อืม อันนี้ไม่ใส่น้ำจิ้มเลยเหรอเนี่ย โอ้ กินน้ำจิ้มเปรี้ยว โอ้
กลัวติดคอ
เหลือย่างแอฟริกันอีกเดี๋ยวเนื้อย่างธรรมดาอีก2 จาน
อย่างนี้เหรอ
อ๋อ โอ้ นี่5 นิ้วเลยนะเนี่ย
ไปครับ
<laughs> ไปเถอะ
นี่นะอย่างนี้นะ
สดมาก
อร่อย ของดีเลยนะ เมื่อกี้ก็พันตับไปแล้วพันเนื้อ
พันเนื้อเลย
พันตับไปแล้ว ผักผัก ยกไหม
ของดีของดี
ไปดูสิดูสั่ง
อร่อยพี่อร่อย
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
นี่ใคร ไม่เคยกินน้องวัวเนี่ยใครอยากกินนี่จัดไปเลยนะ ไม่ได้หาง่ายๆนะ
ต้องลองกันดู
ไปโคราชก็แวะซื้อได้นะ
เดี๋ยวมันน้องอะไร
หายากไหมเนี่ยฮอย
ฮะยากครับผมสั่งกว่าจะได้ครับผมเป็นเดือนครับผม นานๆทีมันถึงจะมาทีหนึ่ง
ผมจะหลุดมาที
ครับผม เพราะว่าส่วนมากเขาให้เจ้าใหญ่เราเจ้าเล็กต้องรอคิว
น้ำนี่อร่อย
น้ำอร่อย
เขาเรียกว่าชาบูขี้วัว ครับผมขี้เพี้ยนั่นเอง หั่นมาเลยหั่นมาเลย เดี๋ยวไอ้เนื้อย่างแอฟริกาเดี๋ยวผมหั่นเอง
ไอ้ตอนแรกคิดว่ามันจะขม
มันจะหวานครับผม
มันไม่ขมนะ
มันไม่ขมครับผม
มันออกมันแบบ นะ เออนี่เดือดจริงๆครับ
แต่คนไม่เคยกินก็ลองครับผมอยากให้ลองอยู่ ถ้าไม่กินดิบก็เอาลวกก็ได้ครับผมหรือย่างข้างก็ได้ครับผมเปิดไฟย่างข้างก็ได้
ขายดิบนี่ ทีเด็ดเลย
รู้เขามัดกันยังไงอะ แต่ไปอย่างเงี้ย
<laughs> 5 นิ้วเลยนะ
ไม่รู้เขามัดกันยังไงแต่ไปอย่างเงี้ย
ต่อตรงนะต่อตรง
ไม่ต้องโค้งเลย5 นิ้ว
สดๆอร่อยมาก
ต่อตรง ไม่ นุ่มมาก
ตามด้วยขี้เพี้ย
ชาบู ขี้วัว สดคล่องคอไล่โควิด จัดไป
ก็ไม่มีกลิ่นเลยนะ
โอ้ อีหลีอีหลี
ก็ไม่มีแบบไม่มีกลิ่นที่มันจะแบบคาวเลยนะ
อีหลี ครั้งแรกเลย เดี๋ยวลองกินมันก็ไม่ขาวเดี๋ยวในหอยกินอยู่ใน YouTube น่าอร่อย
เนี่ยคนนี้เงียบๆแต่ กินอย่างเดียวครับผม
เดินเบา
เอาเนื้อย่างมาเลย มันไม่เนื้อย่างแอฟริกาเดี๋ยวผมหั่นเองผมหั่นเอง
มันมีเนื้อย่างอย่างเดียว
แล้ว ไอตัวเนื้อย่างมันอยู่ข้างบนไง อ้าวเนื้อย่างแอฟริกาครับผม อันนี้เราย่างพร้อมหามครับผม
นี่
กรอบนอกนุ่มใน มันจะหวานครับผม เนื้อตัวนี้จะหวานครับผม ลองดูครับผม มัน ลองดูจิ้มน้ำจิ้มเลยครับผมวันนี้เราหมักสูตรพิเศษครับผมลองดู
ทุกมาใหม่ สองเลยสอง
มันจะหวานนะ
นุ่มนะ อันนี้เป็นเนื้ออะไรอ่ะเนื้อ
ไอ้ตัวนี้เป็นเนื้อไอ้นั่นครับเขาเรียกเนื้อไอช่อนครับผมเป็นเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อแหลมช่วงขาเนี่ยครับผมเวลา
ส่วนไหน
เรามาหมักแล้วเราจะทำให้มันนุ่มก่อน มาเอา ส้อมเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มให้มันนุ่มแล้วหมักด้วยเครื่องมันจะหวานครับผมเนื้อตัวนี้หวาน เวลาย่างเราจะย่างให้สุกให้มันสุกข้างนอกแต่ข้างในมันยังเรื่อยๆอยู่
ผม
ย่างนานตัวนี้ย่างนาน
ข้างในแต่ข้างในไม่สุก
ข้างในไม่สุกครับมันจะความหวานก็ตรงนี้แหละครับ
โอ้ยไม่ได้ บอกแล้วว่าไม่มีคาว นี่เนี่ยตัวนี้เดี๋ยว ลูกเอาก้อยมะนาวไหม ก้อยมะนาวไหม
ไม่ใส่
ขอก้อยมะนาวหนึ่งด้วยครับ ใช้มันไปย่าง ชอบเลยเด็ก พี่ทำอีกรอบไหม
วันนี้ สายเนื้อมาเจอกันนะผม
เจอกันก็บรรลัยอ่ะ
ไป ของดีของดี ใส่
เป็นไงลวกแล้วเหรอทีเนี้ย ลวกแล้วลวกแล้ว
อีก feel นึงอีก feel นึง
นานแล้วไอ้ตัวนั้นแหละเนื้อย่างแอฟริกาเนี่ยสุดยอด
ซ้ำแล้วต้องซ้ำแล้วไปครับ โอ้โหดูนี่
ปักให้
ไม่เหมือนเสือร้องไห้เลย
ครับเหมือนครับผมแต่ว่า มันจะเป็นเนื้อที่ คล้ายๆความแน่นของเนื้อแต่ว่าเวลาย่างเราใช้เวลานานครับ มันจะนุ่ม มันจะนุ่ม
แต่เสือร้องไห้จะเหนียวกว่านี้
ครับผมแต่อันนี้ไม่เหนียวครับผมนุ่ม นุ่มแล้วก็หวาน
นี่ ต้องห่อ ไปดู
โอ้มันเด้งๆครับ
ห่อเลยนะ
ก็มันเป็นเครื่องจีนเลย ไป
เอาไปก็ดี หอม หอมหอม
เอาเลยครับเร็ว
ไปห่อต่อเลย ไปห่อต่อเลย ห่อต่อเลย
นั่นแหละ
ผมมีพริกด้วยนะ ผมไม่เคยโดนอ๋อกระเทียมมีกระเทียม
พริกกระเทียมใส่ไป
ไปครับ บอกเข้าไป ใส่พริกเลย ไปครับ มับก็ให้
สุดยอดครับ
มับก็ให้ เพราะอะไรนี่ เห็นแล้วใช่ไหม เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วอาการเริ่มออก ไป
พักด้วยไก่นายบอย
ก้อยมะนาวมาแล้ว
เอาไปเลยนู้นเลย
ข้าวเหนียวพอไหม
โอ้โหนี่
เออ
เนื้อนี่เหลือไหม
ฮะ
เนื้อ
นี่ครับผม จะเจ้าอีกถาดหนึ่งเหรอ อ่ะน้องเอาซอยจุอีกถาดหนึ่งแล้ว
เอาเป็นถาดจานเล็กใช่ไหม
เอาจานเล็กเหรอ
เอาแต่เนื้อใช่ไหมเอาแต่เนื้อใช่ไหม
เออ
เอาเพิ่มเหรอ
ร่วมยาวเพิ่ม
ยิงกันอีกปะล่ะ
เขาอิ่มแล้วมั้ง
ครับอยู่
เออก็ย้ายจากตรงไอ้ตรงนี้ไป
พอแล้วพี่
แต่สายนู้นเขาไม่ค่อยคุยนะเขากินอย่างเดียวนะ
มาก็กินนะ เนี่ยเนื้อถาดหนึ่งอ่ะเล่นอยู่
ถาดหนึ่งก็กินอยู่คนเดียว
คนนี้กินอยู่ถาด
เขาเรียกว่าถาดใต้คางเนาะ
โอ้โหอยู่อะไรหน้าไม่ได้ ไปดิกินไป เอามาเขาให้
หวานอย่างเงี้ยมันหวาน โอ้โหไปดิ
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยไปแล้ว
ก็อย่าไปใช้ตะเกียบเลยต้องแบบอย่างนี้
เล่นช้อนแล้ว
อะไรตรงนี้
เอา
นี่ครับ
ไปดิ ก้อยมะนาวก้อยมะนาว เอ้ย
ไม่ใส่เลยครับ
ไปแล้ว เข้าบ้านเลยอ้นบอกอ้นเดี๋ยวนี้แต่ก่อนพี่ไม่เคยเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เข้าบ้านแล้ว
หมด
ทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
แล้ว
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ทอนทอนทอนเด้อทอนทอนเด้อโอ้โห
รสคล่องคอเลยใช่ไหม
โอ้ย แซ่บ
เอาละครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ที่แวะมานะครับทาตั้งโดนครับเพื่อจะได้กินครับผม
เห็นได้ในยูทูบนะ
นะครับ ส่วนหนึ่งก็อิ่มไปแล้วครับนั่ง
รอบสอง นะเราเนี่ย
รอบ
ซ้ำรอบ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่แวะมานะครับผม ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ